วันนี้ พาเจ้าทับทิมทองครับมาออกป่านะครับ วันนี้วันที่สิบมีนาสองห้าหกสี่นะครับ ใช้เวลาประมาณ สามสิบนาทีวันนี้ เสียงอยากเสียงกลางมาหาใหญ่ครับไม่ใช่ใหญ่ก็ไม่เชิงครับ เดี๋ยวลงมาครับต่อป่าครับ ต่อป่าลึกนะครับ ข้างบนเดี๋ยว อยู่ไกลนะครับเดี๋ยวไปเก็บก่อนครับ ทับทิมทองไม่ผิดหวังเอานี่ครับ ทับทิมทองครับ เป็นป่าทั้งนั้นครับ สิบมีนาสองห้าหกสี่นะครับ ต่อนอนครับไกลๆครับ ออกไกลๆครับ ไปเก็บนกก่อนนะครับ ทับทิมทองครับ ไม่รู้ว่ากี่กุกนะครับ ไม่รู้ว่ากี่กุกนะครับ แต่เสียงกลางหาใหญ่ครับใหญ่ก็ไม่ใช่นะครับ กลางไปหาใหญ่หรือกลางค่อนข้างจะใหญ่นะครับ กี่กุกก็ไม่รู้ไปฟังดูก่อนนะครับเก็บเข้าค่ายดูก่อน ต่างนั้นนะครับ อยู่ข้างบนนะครับ เสียงกลางมหาใหญ่ครับ มาเฝ้าอยู่หลายตัว เสียงเล็กบินออกไปแล้วครับ ตัวนี้จะเป็นเสียงกลาง ไปหาใหญ่หรือว่าเสียงกลางค่อนไปทางใหญ่ครับ ทับทิมทองนะครับวันนี้ วันที่สิบมีนาคมสองห้าหกสี่นะครับ ข้างบนครับ ขนปลิวเลย มองอยู่ไกลครับ ป่าข้าวโพดครับ ตอนนี้เหลือแต่ตอซังข้าวโพดครับ ข้างบนนะครับ ใช้เวลาอยู่ประมาณยี่สิบถึงสามสิบนาทีนะครับ ข้างบนนะครับ เดี๋ยวหาถุงใส่ก่อน เดี๋ยวลงมาแล้วครับ มองไกลๆครับอยู่ข้างบนครับ ขนปิวว่อนแล้วครับ เสียงกลางมหาใหญ่ครับ เป้าหมายตรงนี้คือนกสามกุกครับ แต่ ไม่รู้ว่าตัวนี้ที่ได้มานี่กี่กุกครับ ข้างบนนะครับเดี๋ยวเอาลงมาก่อนนะครับ ลงมานะครับ สอนตาดูจะ ต่ำไปนิดนึงนะครับ ดูตัวผู้หรือว่าตัวเมียนะครับ ดูตัวผู้หรือตัวเมียครับ ตัวไส้ครับ